1 เดือนผ่านไปนะครับไวเหมือนโกหกนะครับโอเคลูกค้าผมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอามาอวดนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนานะครับเดี๋ยวลองดูฟอร์มดูก่อนว่าโปรแกรมในการฝึกนะครับคนนี้ผมไลฟ์บ่อยมากๆนะครับตอน 6 โมงเย็นนะครับ ผมแทบจะแจกโปรแกรมฝึกเลยนะครับอกไหล่หลังขาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูไลฟ์ผมนะครับจะเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับน้องอายุ 28 ปี สูง 170 นะครับน้ำหนัก 57 นะครับ บางคนอาจจะจำไม่ได้นะครับว่าก่อนเริ่มนะครับน้องน้ำหนักเท่าไหร่ นะครับแต่ตอนนี้น้ำหนัก 57 นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า 1 เดือนผ่านไปเนี่ยรูปร่างเป็นยังไง นะครับ posture เป็นยังไงนะครับปกติน้องเขาจะหลังไม่ค่อยตรงนะครับไหล่จะแคบ อกจะแบนนะครับใส่เสื้อผ้าดูเป็นคนผอมนะครับเดี๋ยวผมปรับโครงสร้างใหม่ นะครับให้ดูมีกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของ โปรตีนที่สูงนะครับโภชนาการสำคัญมากๆนะครับผมก็บังคับน้องถอดเสื้อนะครับคนเยอะนิดนึงน้องก็ไม่ค่อยยอมเท่าไหร่แต่ก็โอเค ให้ความร่วมมือได้ดีนะครับก็โครงสร้างของเรามี3ประเภทนะครับลองดูตัวเองนะครับว่าเราอยู่ในโครงสร้างแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละประเภทเนี่ยโปรแกรมการฝึกก็แตกต่างกัน นะครับลองดูนะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูไปกับผมนะครับ ผมจะให้ดูนะครับตัวอย่างนะครับอันนี้คือหลังจากฝึกมาแล้ว1เดือนนะครับประมาณนี้นะครับบางคนอาจจะเห็นครั้งแรกแล้วเอ้ยก็ไม่เท่าไหร่ นะครับก็ไม่ได้ดูโหดหรือว่าใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าคุณเห็นรูป before นะครับก่อนออกกำลังกายแล้วคุณจะรู้ว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก ใครที่เป็นคนโครงสร้างเล็กนะครับตัวเล็กกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับดูเคสนี้เป็นตัวอย่างนะครับอีกรอบนึงนะครับอายุ 28 ปีนะครับสูง 170 นะครับน้ำหนัก 57 นะครับน้ำหนักเพิ่มมา 7 กิโลภายใน 1 เดือน นะครับลองดูตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะครับนี่คือรูป 1 เดือนที่แล้วนะครับ กับตอนนี้นะครับลองสังเกตดูเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะครับซึ่งจริงๆสามารถทำได้ดีกว่านี้ได้นะครับถ้าน้องทำตามผม 100% อันนี้แค่ 80% นะครับเพราะบางครั้งเราต้องมีสังคมมีเพื่อนนะครับอาจจะเลือกมื้ออาหารได้ไม่ดีมากแต่ก็ อย่างน้อยๆเนี่ยมันไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางถูกไหมมันยังคงเดินตามทางเส้นทางที่เรากำหนดไว้ก็ ไม่ถึง180ก็ยังดีนะครับลองดูโครงสร้างดูนะครับทั้ง4ทิศ นะครับผมจะเปรียบเทียบเลยระหว่างรูป1เดือนที่แล้วนะครับกับตอนนี้นะครับเห็นไหม หลังนะครับ ไม่มีกล้ามเนื้อเลยนะครับดูเล็กนะครับดูบางตอนนี้ดูหนานะครับเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วลองคิดดูว่าถ้าเกิดฝึกไปเรื่อยๆจนถึง3เดือน นะครับเพิ่มความเข้มข้นโปรแกรมในการฝึกนะครับเพิ่มเรื่องของ nutrition โภชนาการอาหาร โครงสร้างจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ ผมนะครับจะเพิ่มในเรื่องของหน้าอกที่คมมากขึ้นนะครับ สังเกตไหมเวลาผู้ชายเนี่ยที่มีแผงหน้าอกหนาๆเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าสวยนะครับ หัวไหล่จะต่อหน้าอก จะทำให้เวลาใส่เสื้อกล้ามหรือแขนกุดเนี่ยดูเป็นมีมิติมากขึ้น ช่วงหลังช่วงไหล่นะครับ จะทำให้ดูหนา เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมในการฝึกนะครับ จะเน้น upper body เป็นส่วนมาก ที่สำคัญผมจะไม่ทิ้งขานะครับ ขาก็ควรฝึกด้วยนะครับผมลองเอามือจับดูนะครับ แล้วก็ดึงไขมันดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มน้ำหนักที่มีคุณภาพ เพราะว่ากระชับแล้วก็ 80% นะครับ เป็นกล้ามเนื้อเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ yoyo effect ไม่มีแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการทานคาร์โบไฮเดรตน้อยไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าทำตามผมนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอดทนนะครับ เจอกันแค่1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงครึ่งแค่นั้นนะครับ ถ้าเรามีวินัยในการออกกำลังกายดูแลตัวเองนะครับ เปลี่ยนรูปร่างได้แน่นอน นี่คือ1ตัวอย่างที่ดีนะครับ ใครโครงสร้างเล็กนะครับ ดูแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันได้นะครับ ปิ่นเกล้าจรัญนะครับ ผม Coach_March นะครับ